สวัสดีครับอยู่กับจ่องของทิดแสงทองฟินแลนด์นะครับ วันนี้ก็ได้รับมอบหมายจาก บอร์ดนะครับเนาะเพิ่นก็ให้ไปรับ ไปรับ เอฟ ซี นะครับรับ เอฟ ซี อยู่ เอ่อ สนามบินมันเนาะนะครับเดี๋ยวนี้ก็กำลังสิเดินทางออกไปมันเนาะ เครื่องบิน เครื่องบินเขาก็อยู่ประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับของวันที่ห้านะครับเนาะ เดี๋ยวนี้ลุงทิดก็ไป เดินทางมาหอด ลืมนาดนะวันเนาะนะครับเนาะลืมนาดก็เลยจอด เข้าห้องน้ำนะครับได้เก็บบรรยากาศวันเนาะนะครับเนาะ นี่ครับ ตอนแรกก็ว่าสิมากับน้องแม่นนะครับ น้องแม่นก็บ่ได้มาเนาะครับเนาะบ่ได้มาเป็นค่าเฮ็ด แต่ว่าสิเฮ็ดคนเฮ็ดหยังนะ ก็เลยบ่ได้มาลุงทิดก็ไปเดินทางมาคนเดียวเนาะครับเนาะ นี่นี่ครับ ไปชมบรรยากาศเดินทางต่อไปนะครับผม นะครับ ตัวนี้สิเป็นเพิ่นเฮ็ดสวนไว้ เออก็สิมีห้องน้ำห้องในนะครับหม้องให้ เออคนพักรถมันต่อเออเป็นสวนอ่า สวน พักรถมันต่อนี่ครับ เดินทางมากอะมาฮอดลืมนาดครับเวลายังอยู่ ชั่วโมงครึ่งนะครับก็มาเผื่อเวลาไว้วันต่อ มาเผื่อเวลาไว้ นี่ครับ ว่าก็มาเรื่อยๆไปไปรอถ่าเพิ่นบ่ให้เพิ่นรอนะครับไป ครับเดี๋ยวนี้ก็ได้มาฮอด ใกล้ที่ที่ที่เขาอุบลแล้วเนาะครับเนาะบ้านดอนกลางวันต่อครับอยู่แถวๆตลาดดอนกลางติดไฟแดงนะครับ อีกประมาณจัก ห้าหกโลนี่ครับห้าหกโลคือสิฮอดนะครับเนาะ ไปต่อเนาะครับเนาะไฟเขียวแล้วไป นี่ครับเดี๋ยวนี้ก็ได้มาฮอด สนามบิน สนามบิน อุบลแล้วเนาะครับเนาะเรียบร้อยแล้วบันต่อแต่ว่า เวลาก็ นัดหมายก็ยังอีกอยู่ประมาณสี่สิบนาทีนะครับแต่สิฮอดเพราะว่า เพิ่นว่าห้าโมงครึ่งนะครับลุงทิดก็ได้มารอถ่าเนาะครับเนาะ ประมาณอีกสี่สิบนาทีนะ ที่เวลานัดหมายนะครับ นี่ครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ กดติดตามให้ลุงทิดนำแน่เนาะครับเนาะอืม นี่ละ นี่ก็ได้ รับมอบหมายจากบอร์ดนะครับให้มารับ เอฟ ซี นะครับ อยู่สนามบินอุบลวันเนาะนะครับเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ได้มาฮอดเรียบร้อยแล้วก็คอยแล่นไม่เรื่อยนะครับ แล่นไม่เรื่อยอืม นะครับ บรรยากาศอยู่สนามบินเนาะครับเนาะเบิ่งกันเนาะครับ นี่ครับสนามบินอุบล มาจอดอยู่ ฝั่งนี้ครับเขามาจอดในลานจอดกันเนาะ แต่ว่าลานจอดตรงนี้ย่ามออกไปท่านจอดโดนก็เสียเงินนะครับเสียเงินอยู่ ประมาณได้ สามสิบสี่สิบเนี่ยประมาณนี้แหละบ่เกินนะครับ ใครก็สิจอดอยู่ข้างนอกนะครับมาจอดอยู่ลานดีกว่านะครับ นะครับ บรรยากาศก็ คล้ายๆคือ ฝนสิตกนะครับคล้ายๆคือฝนสิตก แต่ว่าก็คือสิบ่ตกดอกนะครับคือสิบ่ตกดอก จังคอยเบิ่งเนาะครับเนาะ บ่ฮู้ลุงทิศก็บ่ฮู้จักว่า แม่นผู้ใดนะครับมาฮับก็ดีคือปีกายก็ได้มาฮับแต่ว่าปีกายนี่ก็ หลายหลายคนอยู่วันเถาะหลายคนอยู่ ปีนี้บ่ฮู้ว่าสิมาพร้อมกันจักคนนะครับนะครับเนาะ จังคอยเบิ่งมันเนาะนะครับเนาะจังคอยเบิ่ง ครับผมเนี่ยครับไปครับ
มากนะคะ
ครับเอ่อ
ขอบคุณลุงทิศนะคะ
ครับผม
ให้ทิปค่าไปรับนะคะ จากเพื่อนพีทอเมริกาค่ะอันนี้ให้ลุงทิศันะคะ
คร บ ครับผม
ขอบคุณที่ที่ไป
ค่ากาแฟ
ขอบคุณครับ
รับนะคะ
เอาให้เพื่อนบอกแม่ล่ะ
นี่ครับ <laughs> นี่ครับไปรับมาอยู่ สนามบินอุบลนะครับเอ่อ คิดว่าเป็นเป็นไผเนาะครับเนาะแต่แท้ก็เป็นพอกันอยู่เลยนะครับ เล่นแถวกรุงเทพแถวภาคตะวันออกครับ
<laughs>
<laughs> ทุกงานนะครับพอพอกันทุกงานนะครับ
จ้ะ
นี่เป็น เอฟ ซี ตัวจริงอีหลีครับนี่นี่นะครับเนาะทีมงาน
ขอบคุณ
สายจวดครับครับ
ขอบคุณน้องทีมด้วยนะคะที่ไปร
ครับ คัรับผม
บและหลายทีเลยค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ เนี่ยครับ เพราะว่า <coughs> ทีมงานสายจวดนะครับอืมกันเล่นอยู่แถวภาค กลางเพราะว่าจะเป็นอยู่ ในกรุงเทพหรือว่าภาคตะวันออกนะครับ มันจะติดตามไปตลอดทุกงานเลยวันหนอนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ ทีมงานสายจวดอ่าจะพอกันเนาะครับเนาะ มันก็ได้มาพักอยู่ นี่ครับ ออกมาบ้านผู้จัดการนะครับ เพิ่นมาพักอยู่บ้านผู้จัดการนะครับ ทีมงาน สายตรวจปันเถาะเพราะว่าจะเป็นเกมมวยนะครับ เอฟ ซี ตัวจริงเนาะครับเนาะอืม อืมบ่ขาดบ่ขาดเลยแถว ภาคตะวันออกภาคกลางนะครับทุกงานเลยวันออกนะครับเนาะ นะครับ ลุงทิศก็ได้ ไปรับนะครับเนาะไปรับอัน เอฟ ซี วันครับอัน เกมมวยนะครับซุ่มสายจวดปั้นเถาะ ทีมงานสายจวด นะครับมาหอดบางนี่ครับหอดเมื่อกี้นะครับหอดยังบ่ทันโดนบันไดนะครับ เพราะว่า ฝนก็ทั้งอุบลก็ฝนตกนะครับฝนตกหนัก เนี่ย บางบางที่แกงมานะ ก็มาหอดสักพักหนึงแล้วนะครับหอดบางประมาณบ่ายสอง บ่ายสอง ครับมื้อแลงนี่ก็ มีรถแห่ก็มีนะครับเนาะ รถแห่ทางด้านที่ที่สำคัญนะครับรถแห่ คันใหญ่นั่นนะครับเนาะ มีรถแห่พร้อมนะครับ รถแห่มวนเพิ่นสิเริ่มประมาณห้าโมงบ่หรือเท่าใดนี่ประมาณนี้นะครับเนาะ เนี่ยเพิ่นกำลังจัด สถานที่เบิ่งนั่นนะครับ ออกมาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อกดติดตามให้ลุงทิดนำแน่เนาะครับเนาะ ลุงทิดก็ออกไปตั้งแต่พุ่นล่ะครับแต่เช้าเนาะครับเนาะแต่เก้าโมงวันเถาะ แต่เก้าโมงก็ย้าน ย้านเพิ่น ย้านเพิ่นรอโดนวันเถาะ ลุงทิดไปฮอดประมาณ เกือบถึงห้าโมงนะครับอืม เกือบถึงห้าโมงแต่ว่าก็บ่ทันถึงนะครับ ฮอดสนามบินอุบล ครับเกือบถึงห้าโมงก็รออยู่ เออประมาณสี่สิบ นาทีนะครับเครื่องลงแป๊บเดียวเพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้มี ของพะรุงพะรังนะครับลงก็ย่างมาขึ้นรถเลยมันเนาะ อืมก็รวดเร็วอยู่ครับ บ่มีของบ่มี อิหยังมันเถาะ บ่มีกระเป๋าบ่มีหยังหลายก็ได้ย่างข้ามมา อันนี้ นะครับเนาะ เป็น ทีมงานสายจวดมันเถาะ <laughs> เออ เอฟ ซี ตัวจริงมันเถาะ นี่เนาะครับเนาะไปหามาเพิ่นก็ได้ไปพัก อยู่พุ่นล่ะครับไปพักอยู่บ้านสวนผู้จัดการมันเถาะ ผมก็ไปส่งไว้พุ่นเนาะเถาะเออเพิ่นพักอยู่บ้านสวนผู้จัดการ ลุยๆนะครับเนาะ แรงก็อย่าลืมมาให้กำลังแรงใจนะครับเด้อ ทีมงานแสงทองฟินแลนด์นะครับเปิด วงเป็นทางการนะครับมือแรงนะครับเนาะเปิดวงเป็นทางการ มือคืนมือขึ้นบ้านก็ซ้อมใหญ่หลายมือวันเถาะซ้อมใช้เวทีสองสามมือนะครับ นะครับเนาะ นี่ครับลุงทิดก็สิได้ขอปิดคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้สักวันนะครับเด้อคลิปหน้าจังพ้อกับลุงทิดใหม่เนาะครับเนาะ ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่ข้ามโฆษณามันเนาะเป็นกำลังแรงใจให้ลุงทิด ครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับบ๊ายบายครับผม